ชวนว่ะยักษ์ชวนว่ะ
上等だ。
容赦するなよ。容赦するなよ。
เฮียยักษ์ก็เอาจริงแบบ จัดๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
助ける助ける。
สกรีนยับตบทุกดอกไอสัตว์ <laughs> กดเดี๋ยวนี้คือเข้าใจนะครับ
上等だ。
แม่งเจอแต่อย่างนั้นแหละโอ้ยักษ์อีกแล้ว <laughs> นานๆผมกดกับเพื่อน อืมผมไม่มีเพื่อนกดด้วยซ้ำผมมีแต่แชทนี่แหละ สวัสดีครับเพิ่งมาอุ้ยเพิ่งมาที่ไหนเล่าโซบะ หาห้องเฉา <laughs> นี่เป็นไง เล่นเล่นจุดแล้วว่ะเล่นจุดแล้วว่ะ
俺の実力を見せてやる。
<laughs> เป็นไงโอ้โหยักษ์ถึงขั้นบอกว่านี่ขนาดเล่นมูราซาเมะแล้วนะ ยังไม่ชนะกันอีกเหรอคิดดูดิ <laughs> ยักษ์แม่งเบอร์เนี้ย นะครับ และยักษ์นี่ดูทรงคือไม่ได้แค่ฝีมือด้วยไงไอ้เฮียรูนด้วยไงประเด็นอะยักษ์อะ บางคนเหมือนบางคนอะแม่งแค่ฝีมือ รูนก็พอๆกับผมอะไรประมาณนี้ใช่ปะยักษ์นี่แม่งรูนด้วยไง อุ้ยดูหนังกับสาวโห ดู ดูแอดมินผมครับไอ้เหี้ยคนนึงก็ไปดูหนังกับสาวครับอีกคนนึงก็พรุ่งนี้แข่งบาสไอ้เหี้ยแต่ว่าเพิ่งจะไปนอนเมื่อกี้ <laughs> โอ้โหแต่ละคน
じっくり。屈辱。
助ける助ける。
よしよし、いいぞ。
さあ、一本だ。何？
อืมโดนโดน
俺に集めろ。もらった。
参ったな。屈辱。
อุ้ยตบเละเลยเหรอ ดันให้ครับสวย
まぐれがあるか。
อืม
さあ来い。
参ったな。
助けれ助けれ。
絶対勝つ。見てやがれ。
なめんなよ。
สวย ทำไมแมตช์นี้ผม steal ดีจังวะ เนี่ยเดี๋ยวแม่งเป็นอย่างนี้มั้งไอ้เหี้ยสงสัยได้ออร่าจากยาร์กมั้งไอ้เหี้ยปกติกูไม่ steal เลยไอ้สัตว์ พอพอเล่นกับยาร์กปุ๊บโอ้โห steal เป็นเทพเลยกู เหี้ยสงสัยได้ออร่ามา <laughs> ได้ออร่าจากคนเทพมาครับไอ้เหี้ย
面白い。
โอ้ยไม่เข้า สวยมาก
上等だ。
容赦するなよ。
まぐれがあるか。助けれ助けれ。
อุ้ยมาทันมันมาทัน
ナイスアシスト。
どうだ、見たか。
上等だ。
もらった。容赦するなよ。
เฮียยักษ์ก็เอาจริงแบบ จัดๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
助けれ助けれ。
<laughs> เอาจริงจัดๆอยู่เหมือนกันนะอยากนะไหนบอกอยากตกไง
もらった。
天才。
俺に集めろ。
โอ้โหเฮียดูดิ <laughs>
まぐれがあるか。
もらった。
ระวังล้มนะทำไมมาอยู่ใกล้ๆล่ะ
どうだ、見たか。
อืม <laughs> ตกทุกดอกแล้วบอกอยากลงไอ้เหี้ย <laughs> สกรีนกูแบบ <laughs> โอ้โห สกรีนเหมือนคนอยากตกมากเลยสกรีนแบบคนอยากตกสแลมสแลมมากเลยดิ โอ้โหไอ้สัตว์ตกทุกดอก
本気を出すぜ。
<laughs> นี่นะครับดูคนอยากตกแรงครับไอ้เหี้ยเล่นเล่นแบบเล่นแบบอยากตกแรงต้องเล่นอย่างนี้ครับ
屈辱。
まぐれがあるか。
さあ来い。
<laughs> สกรีนสกรีนยับตบทุกดอกไอสัตว์
上等だ。
これが王者の実力だ。
อ๋อให้ไกลไป <laughs> ไม่เป็นไรรู้เขาว่าเล่นไปเหอะไอ้เหี้ย
リバウンド桜木。
ยักษ์แม่งแบกเอง
さあ来い。
<laughs> ไอ้สัตว์ โอ้โห
容赦するなよ。
สิบบล็อกไอ้สัตว์ <laughs> นี่จริงจังวะเนี่ย
絶対勝つんだ。
นี่จริงจังวะเนี่ยไอ้เหี้ย โดนกูจ้วงอีกนะโดนกูจ้วงอีกนะ
俺の実力を見せてやる。
まぐれがあるか。なめんなよ。
もらった。
โอ้โหสิบเอ็ดบล็อก พ่อคุณ แล้วบอกอยากตก <laughs> แซวยักษ์หน่อยเดี๋ยวแซวหน่อยเดี๋ยวแซวหน่อยลูกเขาว่าบอก ลูกเขาว่าแมตช์นี้บอกโอ้โหกูกูทำบุญด้วยอะไรครับเนี่ย <laughs> ลูกเขาว่าบอกแมตช์นี้กูทำบุญด้วยอะไรครับเนี่ย อย่ากดไลค์เป็นกำลังใจให้อีกฝั่งหนึ่งหน่อยไอสัตว์เจอยักษ์นี่คือ ฝันร้ายไอสัตว์ ชวนว่ะยักษ์ชวนว่ะ <laughs> อ่าตาหนึ่งตาหนึ่งเป็นสินน้ำใจสินน้ำใจให้ยักษ์ <laughs> โอ้ยไม่ได้ไปสักที ไอเราก็ห่วงแชทเห็น ไอ้นี่เข้ามา เห็นแชทเข้ามาใหม่ก็เออเล่นให้ตาหนึ่งพรุ่งนี้โซบะจะไปต่างจังหวัดแล้วอ่ะก็เล่นให้ตาหนึ่ง พอจะเลิกแล้ว แพ้แพ้เมื่อกี้ไม่สนด้วยนะจะเลิกให้แล้ว ยักยักษ์มาชวนอีก ไอเราก็ปฏิเสธคนไม่ ไม่ค่อยใจนี่อีกไม่ค่อยจะเป็น <laughs> โหชื่อเฮี้ยมาก <laughs> ทำไมเกม มันปล่อยให้ตั้งชื่อเฮี้ยๆอย่างนี้ได้วะ
これが王者の実力だ。
เอ้ย เฮี้ยเอาจริงขนาดนี้เลยเหรอ
これが俺の本当の姿だ。
<laughs> ไอสัตว์ได้ไหม อ่าอย่างงี้เอาแม่นไปอย่างงี้เอาแม่นไป ชุดกลางว่ะ สามแต้ม อืม เขาเล่นสามแต้มกันหรือเปล่าวะ เขาเล่นชุดกลางกันเนาะเออเขาก็เล่นชุดกลางกันอยู่แล้วแหละเพราะว่า confirm มัน ulti มัน confirm ไง ปล่อยตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วครับ ไหนดูดิว่าแมตช์แบบถอดสมองอย่างเงี้ยที่แบบเนี่ยแมตช์ที่ผมต้องการเลยคือไม่ต้องมาสนว่าแบบ มีทรงมีซีอะไรอย่างเงี้ย ไหนดูดิจะเป็นยังไงวะ แล้วได้เล่นกับคนที่แบบโหดด้วยนะ
ナイスパス。
อืม ไม่มีซีก็ไม่หยองเว้ย
ナイスパス。
อุ๊ยล้มอ่า ไม่ใช่ล้มสิพูดผิด
ナイスパス。
全国ナンバーワンもブロックできると思ったのかい？
สวยเลย
ナイスパス。
สัตว์เอ้ยไม่ตัดบอลวะเฮีย
もらった。
โดนไหมโดนไหม
俺に集めろ。もらった。まさか。
ล้มแล้วเล่นเร็ว โอ้โห Sendoh ทำเพื่อนผิดหวัง สัตว์ไอ้ลูกไม่เข้าด้วย ทาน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 นี่ยักษ์ชวนเล่นเลยเนี่ย ไม่เข้า ไม่เป็นไร นี่กูยิงใส่ซะเลย ดีมากเพื่อน เอาล้มแล้ว
ナイスパス。
โดนไหม
負けねえ。負けねえぞ。
โดนไหม ทันไหมอุ้ยนิดเดียวยักษ์ นิดเดียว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 
まさか。
面白い。
ขวางทางอีกไอ้เหี้ยขวางทางยักษ์ผมจะส่งออกข้างนอกเมื่อกี้
もらった。
何？
ตัดบอล
ナイスパス。
โดน
負けねえ。
<laughs>
負けねえぞ。
โดน แต่ว่าเหมือนมันเหมือนมันก็จะมาแล้วแหละมันก็จะมาแล้วแหละ ลูกเข้าปะวะ ไม่เข้าเว้ยดันให้ดันให้
まさか。
อาย ไม่เข้า อืม ตบให้ตบให้
一本じっくり。
<laughs>
ここパス。
ดันให้
もらった。
เฮียไม่ตัดบอลวะ โดนอีกโอ้โหเฮียลูกเข้าแล้วอุ้ยยังไม่เข้าวะ ยังไม่ตัดอีกเหรอ โดนไปโอ้โห ตบหลายทีแล้วนะ ตบหลายทีแล้วนะ ยิง <laughs>
カモンカモン。
เข้าแล้วมั้งอุ้ยยังไม่เข้าอีกเหรอน่าสงสารจังวะ
お前らは相手じゃねえ。
โอ้ยโทษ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  มันใช้อันติแล้วแหละโอ้โหนึกว่าจะใช้อันติ
うん、
โทษโทษ
いい感じだ。
ไม่ใช้อันติสักทีวะหรือยังไม่มาอีกเหรอ
どうした？ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทำไมเขายังไม่ใช้อันติสักทีวะ ผมกลัวแล้วเนี่ย มาละใช้ละใช้ละรอบนี้ใช้ละนี่ไงรู้รู้ มาใช้เอาตอนจังหวะนี้ อุ้ยโดนเลยอยากโดนอุ้ยล้มซ้อนหน่อยสวยครับ
もらった。
อ๋อเฮ้ยเอ้ยไม่ไม่เปลี่ยนจังหวะด้วย แต่ว่าเรานำเรานำมาเยอะแล้วเรานำมาเยอะแล้ว ส่งใครก็ได้นายจังหวะเนี้ยโล่งหมดโอ้โห Sendoh กู ส่ง ส่งไหมเพื่อน ถ้าส่งเมื่อกี้คือหวานเจี๊ยบอะนะ เข้าแน่นอน อ้าวโอ๊ตฮามสวัสดีครับ จินโหดเหมือนเดิมไหมครับจิน โหดเหมือนเดิม สำหรับผมผมว่า ผมว่าเหมือนเดิม ผมว่าเหมือนเดิม ยังไม่ได้ยังคือถ้าผมเล่นกับยางนี่โลกแตกแน่ครับ